สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเช็คไฟเลี้ยวของ Honda zomer X นะครับ ว่าดีหรือเสียนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ เราจะให้เมียช่างมาลองวัดค่าของไฟเลี้ยวตัวนี้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ปรับย่านไปที่วัดค่าไดโอดนะครับ วัดค่าไดโอดปึ๊บ ปึ๊บ เอาขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับ มาเขี่ยที่สายไฟของไอ้ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้ามันเสีย มันจะขึ้นแค่ OL เฉยๆนะครับ แต่ถ้ามันใช้ได้มันจะขึ้นค่าของไดโอดนะครับ อันนี้สรุปแล้ว คือขึ้น OL นะครับ ก็แสดงว่าไอ้หลอดไฟเลี้ยวชุดนี้เสียนะครับ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตั้งค่าไปที่บัซเซิลก็ได้นะครับ หรือศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าไอ้ค่าความต่อเนื่องนะครับ ถ้ามันไม่มีเสียงก็แสดงว่ามันเสียนะครับ
ไม่มี
ไม่มีเสียงครับ แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ นั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่มันซื้อมาใหม่นะครับ ให้เมียช่างมาเช็คดูนะครับ ตัวเก่าเก็บก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราเช็คไปที่ค่าของไดโอดนะครับ station ที่ 2 นะ ค่าไดโอดนะครับ ขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวยังไม่ต่อ
อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ตัวซื้อใหม่นะครับ
ขึ้นอยู่
อันนี้ขึ้นค่าไดโอดนะครับ นั้นลองปรับไปที่บัซเซิลนะครับ หรือค่าความต่อเนื่องนะครับ ครับ ลองเช็คดูนะครับ ลองจิ้มอีกสายหนึ่งดูครับ มันจะมีเสียงครับ นั่นครับ แสดงว่าตัวนี้ดีนะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ